ตอนนี้ไอ้พวกที่เล่นตีสองหน้า ไอ้พวกพรรคส้มตีสองหน้านะครับไอ้พวกด้อมส้มมันก็ถล่มเราทุกวันเหมือนกัน ไอ้พวกด้อมส้มก็ดูถูกเหยียดหยามพวกเราทุกวันเหมือนกัน แต่หัวหน้ามันอย่างธนาธรอะไรต่างๆ ก็มาตีสองหน้า มาบอกว่าต้องเป็นมงเป็นมิตรโอ้ยไร้สาระนะครับมึงพวกมึงไปเคลียร์กันข้างในก่อน ส่วนคนเสื้อแดงอย่างพวกเราเนี่ย ไม่ตกเป็นเหยื่อใครง่ายๆแล้วครับ ถามตรงๆกับพวกมันเลยว่า คุณเกลียดทักษิณเนี่ยประเทศเจริญขึ้นไหมอ่ะ ความเกลียดชังที่สร้างขึ้นมาเกลียดคุณทักษิณมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ประเทศเจริญขึ้นไหมในระยะเวลาสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีเนี่ยที่มีปัญหาทางการเมืองมาเนี่ยการเกลียดทักษิณกลายเป็นปัญหาเออ แล้วก็กลายเป็นปัญหาระดับประเทศเลยความเกลียดชังการไหลโค่นล้มซึ่งกันและกัน ไป ทุกวันนี้ขนาดคุณทักษิณเขายอมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ยังจะไปดิ้นรนไปด่าเขาอีก ไปหาวิธีการแซะเขาด่าเขาทุกวันแล้วประเทศชาติมันจะเจริญได้ไง ก็บอกปัญหาหลักๆเลยก็คือคุณทักษิณน่ะ เขาถูกยึดอำนาจ เขาจะพัฒนาแผ่นดินต่อเขาจะพัฒนาประเทศ พวกมึงไม่ให้เขาพัฒนาประเทศไง เออไปคอยสกัดเขาไปคอยไอ้ หวาดระแวงว่าเขาจะมาเติบโตมากกว่าเขาจะมาได้หน้าได้ตามากกว่าโอ้ยไร้สาระ เขาก็ทำเพื่อแผ่นดิน ถ้าทุกคนมั่นอกมั่นใจทำเพื่อแผ่นดินด้วยกันทุกคนเนี่ย ผมว่าประเทศไทยเนี่ยมันเจริญไปนานแล้ว ก็คือปัญหาตอนนี้คือสกัดทักษิณแล้วได้อะไรอ่ะเห็นว่าสกัดทักษิณทักษิณกันอืมสกัดว่าโอ้ย เขาจะโกงเงินเท่านั้นเท่านี้คนโกงคนเอาเปรียบอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้ ประเทศชาติก็ไม่ไปไหนครับก็ยืนอยู่จุดนี้แหละ ถ้าถ้ามีมุมมองอยู่แค่นั้น ไปเป็นมุมมองที่ ที่แบบเอารัดเอาเปรียบคนอื่นเขา พอไม่ได้ดั่งใจก็มีแต่จะด่าเขาอย่างเดียวโจมตีเขาอย่างเดียว ซึ่งในโลกโซเชียลเนี่ย ตอนนี้ครับ ประเด็นปัญหาก็คือเมื่อโลกโซเชียลเขาสร้างทีมขึ้นมา ป้อนความคิดป้อน เรื่องไอ้เกี่ยวกับการเมืองเนี่ยในมุมเดียว ทุกสิ่งทุกอย่าง มันดูแล้วเนี่ยมันหนัก และต้องแก้กันครับ ผมตรงไปตรงมาครับพร้อมดีเบตด้วยพร้อมดีเบตทุกๆคน อ่าถ้ามีโอกาสนะ พูดคุยกันเรื่องนิรโทษกรรม พูดคุยกันในเรื่องอื่นๆได้หมดแหละ ไอ้นิรโทษกรรมเนี่ย จะดิ้นไปทำไมอ่ะดิ้นไปทำไมอ่ะ เออ เหมือนกับเอ่อ โรมรังสิมันใช่ไหม ที่กำลังดิ้นอยู่ตอนนี้ อ้างว่าหนึ่งหนึ่งสองคือปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ ก็บอกไปแล้ว อืม บอกไปเรียบร้อยแล้วว่าจะมาขอนิรโทษกรรมเฉพาะ เวลาที่ตัวเองเกิดปัญหาเหรอเฮ้ยแล้วไอ้แปดเก้าปีที่ผ่านมาคนเสื้อแดงที่ติดคุกอยู่จนเขาออกจากคุกเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงวะ เออ ในตอนนั้นน่ะ ในตอนปีห้าเจ็ด นิรโทษกรรมสุดซอย ก็ให้สิทธิ์ทุกคนด้วย ยังไม่มีปัญหากับหนึ่งหนึ่งสองอะไรเลย หนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่ปัญหาของทุกๆคนครับเป็นแค่ปัญหาของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ซึ่งไอ้พวกนี้มันเอาหนึ่งหนึ่งสองมาเล่นเอามาเล่นเพื่อจะเป็นผลประโยชน์การเมืองของตัวเอง เอามาเล่นแล้วมันได้คะแนนเสียงอย่างเงี้ย นี่แหละครับเขาเรียกว่าเอาหนึ่งหนึ่งสองมาเล่นเป็นประเด็นการเมือง ทักทายทุกท่านที่เข้ามานะครับท่านท่านใดที่เห็นก็ ฝากนะครับคนละหนึ่งแชร์ไป ก็ ประเด็นของคุณยิ่งลักษณ์นี่เห็นไหมก็ยังค้างค้างอยู่วันนี้ก็เลื่อนไปอีก แต่แต่ก็บอกได้เลยนะครับว่าเราไม่ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องอะไรเพราะว่า ประเด็นนี้เนี่ย ศาลก็คงจะมองดูชัดเจนแล้วแหละ ความผิดต่างๆเรื่องเกี่ยวกับ อ้างว่า ย้ายมิชอบอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นเรื่องที่ ดุลพินิจถ้าเอาเป็นมาตรฐานนะ ผิดหมด อืม ผิดหมด ยุคไหนยุคไหนมาก็ไม่มีสิทธิ์ย้ายใครได้จบ นี่ก็คือ การสร้างบรรทัดฐานเกี่ยวกับทางการเมือง แล้วก็ รู้สึกว่าศาลเลื่อนไปอีกก็เลื่อนก็เลื่อนไป ก็ ส่วนไอราชนกก็ ลุ้นเอาวันที่สิบสี่แล้วกัน อ่ะแล้วมา มาดูโรมรังสิมันเวลาที่ตัวเองคิดว่าอยากที่จะนิรโทษกรรมในตอนนี้ แล้วไปแขวะใส่กับคุณทักษิณเขาอย่าว่าแต่ โรมรังสิมันเลย ชัยธวัฒน์ก็เหมือนกัน มาแบกรับต่อหน้าที่ต่อกับเอ่อเป็น หัวหน้าพรรคก้าวไกลต่อจากพิธาน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มีเขาคล้าย mindset สลิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ mindset ของสลิ่ม ไปเอา mindset สลิ่มมาใส่หัวแล้วก็โจมตีคุณทักษิณว่าคุณทักษิณเนี่ย เป็นอภิสิทธิ์ชน จะบอกให้ คุณทักษิณน่ะ เขาไม่ได้สนใจเรื่องนิรโทษบอกไปแล้วเมื่อวาน แต่เรื่องอภิสิทธิ์ชนนั้น ก็ต้องบอกพวกคุณนั่นแหละครับอภิสิทธิ์ชน อยู่เหนือคนอื่น ไม่เคยมีความรับผิดชอบ ใช้เหยื่อทางการเมืองด้วยการที่เอาคนติดคุกนะเป็นเหยื่อ ทำมาหากินกับเขาอ่ะเออ นี่แหละครับอภิสิทธิ์ชน จะไปมองว่าคุณทักษิณเนี่ย เขาเอาเปรียบ เรื่องเกี่ยวกับแม้กระทั่งกระบวนการยุติธรรมเอาเปรียบเรื่องอะไรครับ คุณทักษิณเข้าตามขั้นตอน ขออภัยโทษอภัยโทษตามขั้นตอนด้วย เออ บอกแล้วหนึ่งหนึ่งสองอ่ะไม่ได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ หนึ่งหนึ่งสองอ่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้านิรโทษกรรมนั่นถึงเป็นเรื่องใหญ่ คุณเอาอะไรมาชี้วัดอะครับ ตอบผมได้ไหมถ้าคุณจะนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองตอบผมได้ไหมว่านิรโทษกรรมไปแล้วเขาจะยุติ การโจมตีสถาบันอีก ตอบสังคมได้ไหมครับ อ่ะถามคนที่อยู่ในนี้ ถ้าแก้หนึ่งหนึ่งสองแล้วเนี่ย โอ้ไม่ไม่พูดถึงเรื่องแก้ ไอ้ที่อ้างว่าแก้ให้ดีขึ้นเนี่ยผมว่าปัญญาอ่อน ทุกวันนี้อยากให้ด้อมส้มมาฟังอาจารย์โชว์นะบอกว่ากูก็ด่ามึงให้ดีขึ้นมึงมาฟังกูดิ ถ้ามึงจะบอกว่าแก้หนึ่งหนึ่งสองให้ดีขึ้นกูเห็นแต่มึงด่า โจมตี อืมส่วนเรื่องนิรโทษกรรมน่ะ เรื่องเกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยบอกเลย มีอะไรมาการันตี มีอะไรมาการันตี ว่าถ้านิรโทษกรรมคนที่ มีประเด็น เอ่อเกี่ยวเกี่ยวข้องกับประเด็นมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้ว นิรโทษกรรมไปแล้วเขาจะมีจิตสำนึก เขาจะยุติการโจมตีสถาบัน มีอะไรมาการันตีครับ ผมไม่เห็นนะ แม้แต่ทุกวันนี้มันยังพูด ทุกวันนี้มันยังโจมตีแบบหน้าตาเฉยเหยียดหน้าตาเฉย เนี่ย เอาแล้วถ้าไม่มีกฎหมายตัวนี้อยู่ถ้าไม่มี การคุ้มครองสถาบัน แล้วประเทศชาติจะอยู่ไง ก็เหมือนการหมิ่นประมาท ก่อนที่จะแก้ไขหรือยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสองยกเลิกการหมิ่นประมาทก่อนดิ เราสามารถที่จะด่าใครก็ได้ บุกด้วยบุคคล เราสามารถที่จะตอบโต้ใครก็ได้ ใส่ความใครก็ได้ ดูถูกดูหมิ่นเกียรติใครก็ได้ เอาสิครับ ไปแก้กฎหมายตัวนี้สิ ยกเลิกคดีหมิ่นประมาททั่วประเทศ อันนี้สำหรับบุคคล อ่า แม้กระทั่งคุณมีบิดามารดา คุณมีพ่อมีแม่ มีคนด่าพ่อด่าแม่คุณ คุณก็ยังมีความรู้สึก ถ้ามีคนดูถูกหมิ่นประมาทพ่อแม่คุณ คุณก็อารมณ์ขึ้น หรือแม้กระทั่งลูกหลานลูกหลานตัวเอง คุณก็เสียความรู้สึกเช่นกัน ฉะนั้นแล้ว ถ้าจะมามองบอกว่าเฮ้ย ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองหรือแก้หนึ่งหนึ่งสองไป แก้ให้ดีขึ้น อย่ามาพูดเลยครับคำว่าแก้ให้ดีขึ้น อะไรคือแก้ให้ดีขึ้น และจะมาขอนิรโทษกรรมหน้าตาเฉยทั้งทั้งที่ไม่มีจิตสำนึก คุณฟังผมดีๆนะ ไอ้พวกที่จะขอนิรโทษกรรม ขอนิรโทษกรรมให้มาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยซึ่งมันเป็นคดีอาญา จะขออภัยโทษทั้งทั้งที่คนเหล่านั้นไม่มีจิตสำนึก ที่จะขอโทษจริงๆด้วย ความแบบจงรักภักดีมีมีอยู่ไหม ถ้าคนกลุ่มนี้ต้องคดีมหนึ่งหนึ่งสองแล้วตัวเองมีความรักสถาบัน ถ้าตัวเองรักสถาบัน ขออภัยขออภัยโทษสิครับ ง่ายนิดเดียวสสเขาโกหกคุณผมบอกไปแล้วสสทั่วไปที่คุณเลือกมาเขาโกหกคุณ เขาโกหกคุณว่าต้องไปขอนิรโทษกรรม ซึ่งมันสามารถอภัยโทษได้เพราะมันเป็นคดีหมิ่นประมาท ถ้าคุณมีความจงรักภักดีหรือถ้าคุณมีความสำนึก ทำไมจะขออภัยโทษไม่ได้ เหมือนคุณทักษิณเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่อง แบบนี้ด้วยซ้ำไปคุณทักษิณเขาถูกยึดอำนาจแล้วเขา ถูกกระบวนการต่างๆกระบวนการตุลาการพิวัตรเนี่ย อืม แล้วก็มาทำร้ายเขา สุดท้ายแล้วเนี่ยอยู่มาหลายปี ทวงความเจริญกันมาตั้งหลายปีเพราะคุณทักษิณไม่อยู่ โจมตีเขา ไล่เขาด่าเขา สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็คือการแค่แย่ง แย่งชิง แย่งชิงอำนาจ อยากมีอำนาจ ทะเลาะกันจะเป็นจะตายเพราะอะไรแค่เรื่องนี้แหละ เรื่องอำนาจวาสนา การแข่งแย่งกันอย่างแย่งชิงดี ชิงดีชิงเด่น สุดท้ายแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเสียโอกาสไปเท่าไหร่ และบางคนตอนนี้ทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องว่า ทำตัวนี้ก็ขาดทุนทำตัวนี้ก็ขาดทุนนโยบายนี้ขาดทุนมึงเป็นบ้าอะไรครับคำว่าขาดทุน มึงจะเอาไง ผมจะบอกตรงนี้ ถ้าพรรคก้าวไกลเข้ามาเป็นรัฐบาลขาดทุนปีละสามล้านล้าน เพราะมึงเอางบประมาณแผ่นดินมาใช้แค่ไหนมึงก็ขาดทุนไปแค่นั้น ดีไม่ดีเติมมากกว่านั้นอีก ไหนล่ะกำไร ถ้าจะมีมุมมองแค่บอกว่าโอ๊ยทำตัวนี้ก็ขาดทุนทำตัวนี้ขาดทุนพวกมึงบ้า รัฐบาลไหนเขาก็ทำเพื่อประชาชนทั้งนั้นแหละอย่าไปตีงบประมาณแผ่นดินเป็นการขาดทุน เขาส่งเสริมชาวนาไหนกำไร ก็เอางบประมาณไปไปใช้ไหนกำไรมันคือการขาดทุนทั้งนั้นแหละเอาไปทำอะไรมันก็เกิดการขาดทุน แต่เขาบริหารจัดการแบบไหนให้มันดีทั่วโลกเขาก็ทำแบบนี้ ผมผมไอ ผมงงไอ้พวกที่มันมีสมองแต่มันไม่รู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะ มันบอกแต่ว่าโอ๊ยนโยบายนี้จะขาดทุนนโยบายนี้ขาดทุนนโยบายนี้ขาดทุน มึงอย่าเล่นเกมคำว่าขาดทุนเลย ยิ่งไอ้นักวิชาการ แบบปัญญาอ่อน ที่ตัวเองแบบว่าในยุคของการยึดอำนาจในพวกนี้ไม่โผล่มาเลย แต่พอเป็นยุคของ พรรคเพื่อไทยมาเมื่อไหร่พวกนี้ขาประจำ มาไอ้ กระตุ้น mindset เดิมๆคำว่าขาดทุนเอ่ยคำว่าโกงเอ่ย เฮ้ยเขามาใช้งบประมาณแผ่นดิน มันเป็นสิทธิ์ของการบริหาร ไม่มีขาดทุน ไม่ขาดทุนแม้แต่บาทเดียว มึงอยู่เฉยๆมึงอย่าไปเสือกการบริหารราชการแผ่นดินของเขาสิ เออรู้จักอยู่บ้างนะ ไม่ใช่ว่ากันแดะ ยิ่งไอ้นักวิชาการตอนนี้ที่เถียง คอเป็นเอ็นให้กับพวกด้อมส้มพวกอะไรต่างๆนานาพวกมึงเข้ามาก็ใช้งบประมาณแผ่นดินถือว่าขาดทุนทั้งนั้น มึงจะใช้ไอ้งบเบี้ยคนชราปีหนึ่งปีหนึ่งสี่แสนล้าน ก็ขาดทุน มึงจะเอาไปทำน้ำประปาดื่มได้ก็ขาดทุน มึงจะเอาไปทำอะไรทุกสิ่งอย่างสร้างขึ้นมาก็ขาดทุน ตีเป็นขาดทุนได้หมดเพราะเอาเงินออกไปเป็น ออกไปเป็นไอ เอาไปใช้จ่ายอะไรต่างๆนะขาดทุนได้หมด มึงเอาไปจ่ายเงินเดือนข้าราชการก็ขาดทุน งบประมาณแผ่นดินจะเอาไปทำอะไรส่วนไหนในแผ่นดินนี้ขาดทุนหมด พวกมึงเนี่ยมันโง่ แล้วก็มีนิสัยแบบอย่างเงี้ย บิดเบือน วาทกรรม ประเทศไทยมีอยู่แค่นี้ครับ กระตุ้นพวกพ้องตัวเอง ใช้คำดูถูกคนอื่นเหยียดคนอื่นแล้วเวลาโดนโต้กลับจะเป็นจะตายนะพวกนี้ เวลามาฟังกูปุ๊บพวกมึงจะดิ้นจะเป็นจะตาย ไอ้พวกนี้ปัญญาอ่อน อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้พวกที่เลวๆคือพวกที่สนับสนุนการกระทำคุณทักษิณ ยึดอำนาจ ความผิดมหันต์ เล่นเขาคืนด้วยรูปแบบของตุลาการภิวัตน์ ก็มึงยึดอำนาจเขามามึงโกงเขามา มึงปล้นอำนาจมึงคือการโกงมึงมี มึงผิดกฎหมายมึงถึงขั้นประหารชีวิตฉีกรัฐธรรมนูญ ไหนความรับผิดชอบ ไหนความรับผิดชอบ เป็นกูกูก็พูดได้พูดเหมือนมึงเอาไม่ผิดเขาจะยึดอำนาจเหรอ ถุย สอนพวกมึงไปเหอะ <laughs> ไม่ผิดเขาจะยึดอำนาจทำไม ก็เพราะผิดนั่นแหละเขาถึงยึดอำนาจ มึงอย่าบอกว่ามึงเป็นคนเจริญมึงอย่าบอกว่ามึงเป็นคนพัฒนาเลย สมองมึงมีอยู่แค่นั้น ความคิดเดิมๆโง่ๆปล้นอำนาจ รับรองคนยึดอำนาจ ใช้วาทกรรมไม่ผิดจะยึดอำนาจทำไม เป็นการทำลายกระบวนการยุติธรรมตัวเองมีความผิดถึงขั้นประหารชีวิตครับ แต่พวกนี้ไม่เคยมอง พวกนี้บิดเบือนสังคม หลอกสังคม ทำให้ประ, ประชาชนอย่างพวกเราเราเนี่ย เหมือนมันมองพวกเราเป็นตัวตลกอะ พวกนี้ทำเป็นขบวนการครับ และขบวนการนี้มีทุนสนับสนุนเป็นเครือข่าย คุณทักษิณต้องสู้กับเครือข่ายเหล่านี้ ถ้าไม่สู้ก็ไม่รอด นี่ก็คือ ขั้นตอน วิถีของคุณทักษิณที่เขาอยู่อยู่ปัจจุบัน ถ้าเขาไม่โดนยึดอำนาจประเทศชาติเจริญไปมากกว่านี้หลายเท่าตัว แล้วก็จะพุ่งทะยานไป การทำมาหากินของคนในประเทศการสร้างอาชีพ การหาเงินเข้ากระเป๋าการหาเงินเข้าแผ่นดินเขารู้วิธีการหมด แต่พวกที่ มันเป็นเหลือบไหลเกาะกินในแผ่นดินไทยนี่มันมีเยอะ มึงขับไล่คุณทักษิณถามหน่อยสุดท้ายแล้วเนี่ย มึงได้อะไรจากการขับไล่ เพราะพวกมึงน่ะโกง โกงคุณทักษิณเขา และตอนนี้ก็ยังจะมา อ้างเรื่องเกี่ยวกับการการนิรโทษกรรม จะไปโยงใส่คุณทักษิณเขา ดูแล้วยังปัญญาอ่อน แล้วก็ไม่แฟร์ด้วย ไอ้สลิมบางตัวมันก็อ้างคำว่าติดคุก ถ้ามึงไม่ยึดอำนาจเขาจะติดคุกได้ไง ก็เพราะมึงยึดอำนาจสิ ก็ยัดคดีเขาอะ ทำชั่วแล้วยังไม่มีสำนึกอีก ยัดคดีให้เขาเขาเลยได้ติดคุก ถ้ามึงไม่ยัดคดีเขาจะได้ติดคุกไหมอ่ะ เออ สิ่งที่พวกมึงทำเนี่ยมีร่องรอยหมดแหละ ประชาชนเขารับรู้ แล้วมึงอย่าดิ้นเลย กูก็ใช้วาทกรรมพวกมึงย้อนกลับไปทิ่มแทงพวกมึงเหมือนกัน อืม พวกมึงที่กระทำอยู่ตอนนี้ก็เลวทรามมากกว่าสิ่งที่มึงทำเขา ความเลวของพวกมึงที่มีอยู่ปัจจุบัน สรุปแล้วมึงก็ยังไม่สำนึกหรอก คนไทยตอนเนี้ย เขารู้ทันหมด คนเสื้อแดงเขาก็เติบโตมาจนทุกวันนี้ จึงบอกคนเสื้อแดงว่าอย่าไปหลงกลส้มนะ วันที่คนเสื้อแดงนอนคุกไอ้พวกคนเสื้อส้มพวกนี้ มันไม่ยอมที่จะไปช่วยเหลือพวกคุณครับ ทุกวันนี้มันก็ยังซ้ำเติมคนเสื้อแดงอยู่เลย มันหลอกเอาคะแนนเสียงจากคนเสื้อแดงไปผสมลงกับพวกมันอ้างว่า คนเสื้อแดงสู้ไม่สุด มันสู้สูงสุด ทุกสิ่งทุกอย่างคือคำลวงครับ มันจะมีปัญญาทำอะไรอ่ะ ไอ้พวกส้มมันมีปัญญาทำอะไร วันวันหนึ่งมีผลงานกับเขาไหม มีแต่เล่นวาทกรรม มีแต่เหยียดคุณทักษิณ มีแต่เหยียดคนเสื้อแดง หาว่าคนที่เสื้อแดงที่เขายังรักคุณทักษิณกล่าวหาเสื้อแดงที่เขาเป็นยังรักพรรคเพื่อไทยว่าเป็นคนยุคเก่าว่าเป็นคนที่ ถูกหลอกอย่างนั้นอย่างนี้ว่าเป็นคนที่ไม่เจริญต้องเลือกพวกมึงถึงจะเจริญเฮ้ย ใครเอาวาทกรรมชุดนี้ใส่สมองพวกสลิมด้อมส้มพวกนี้วะ ทำไมมันถึงไม่ต่างกันเลย และตอนนี้มาบีบน้ำตา ร้องไห้หาป้าป๋ามึงเหรอ บีบน้ำตาอยากสงสารคนติดคุกสงสารคนที่ต้องคดีหนึ่งหนึ่งสองเป็นเยาวชนอย่างนั้นอย่างนี้มีความน่าสงสารเขาต้องเสียอนาคต ก็เป็นเพราะมึงไง มึงยุเขา มึงยุเขาให้ไปทำ พอเขาทำแล้วเขาติดคุกแล้วเขาโดนคดีแล้ว มึงก็มาเอาการกระทำนั้นไปแอบอ้างให้มันน่าสงสาร อืม มันแก้ที่มึง มึงจะบอกว่าให้ถอยฟืนออกจากไฟเหรอมึงก็ฟืน ถอยมันต้องถอยที่มึงเพราะมันเริ่มที่มึง ขอสุดปังให้หน่อยครับเรื่องนิรโทษกรรม เรื่องหนึ่งหนึ่งสองบอกให้ทุกคนถอยฟืนออกจากไฟพวกมึงคือฟืน แค่พวกมึงถอยก็หยุดแล้ว เออ พวกมึงยังจะเล่นดันทุลังต่อเพื่ออะไรครับ เพื่อหวังผลคะแนนเสียงในอนาคตไง อ๋อเล่นหนึ่งหนึ่งสองมันสนุก หยิบยกเรื่องสถาบันมาโจมตีกันอย่างสนุกสนาน เออทำแบบนี้เราได้คะแนนเสียงว่ะ ทำแบบนี้ปลุกเร้าคนรุ่นใหม่ได้ สร้างความเกลียดชังได้ ฉันได้คะแนนด้วย เยี่ยมเลยว่ะ โอ้โห แนวความคิดพวกนี้ คนเสื้อแดงหลักๆไม่มี แต่ในนิรโทษกรรมให้พวกหนึ่งหนึ่งสองไปทำไม เสื้อแดงออกจากคุกหมดแล้ว เสื้อแดงคดีจะหมดอายุหมดแล้ว นิรโทษกรรม ถ้าพูดตรงๆนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองนิรโทษกรรมทางการเมือง อ้าว แล้วมึงเคยดูถูกคนเสื้อแดงว่าเอาปล่อยคนเสื้อแดงตายฟรี ถามหน่อย มึงจะให้คำตอบยังไง ปากก็บอกว่าจะเอา จะเป็นตัวแทนไปหลอกคนเสื้อแดงบางกลุ่มว่า คุณทักษิณยอมศิโรราบ แล้วตัวเอง จะเป็นตัวกระตุ้นเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคนเสื้อแดงเพื่อเอาคะแนนเสียงเข้าตัวเอง สุดท้ายแล้ว ก็มาต้มแดงเหมือนเดิม ใช้วิธีการต้ม ไหนล่ะครับความจริงใจ วันๆเข้ามาไม่ทำอะไร มองหาแต่ช่องทางที่จะนิรโทษกรรมเกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสอง ให้คนที่ตัวเอง ไปบิ้วเขาให้เขาติดคุกนะออกจากคุก เฮ้ยมันเป็นพฤติกรรมส่วนตัวเว้ย มันเป็นความผิดพลาดด้วยส่วนตัวก็ต้องขอไปอีกส่วนตัวสิ เพราะคดีอาญามันหมิ่นประมาทอาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์ คุณถูกจับคุณถูกติดคุก สิ่งที่คุณทำไม่ใช่มาลบล้างในความผิดนั้น ถ้าจะ ไอ้นิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสอง ก็เขียนกฎหมายแก้กฎหมายใหม่ว่าคดีหมิ่นประมาททั่วประเทศ เป็นโมฆะสิ ไม่ว่าคุณจะหมิ่นประมาทผมผมหมิ่นประมาทคุณ จะด่าคนนั้นเหยียดคนนี้หมิ่นประมาทกันได้หมด เป็นศูนย์ พอเป็นศูนย์ปุ๊บด่าต่ออีก ขอฟังหน่อย ถ้าผมได้อยู่ต่อหน้าไอ้พวกที่มันเสนอนิรโทษกรรมสุดเกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองนะ ผมอยากถามมันซะเหลือเกินว่า ขอบเขตพวกมึงคืออะไร แล้วพวกที่นิรโทษกรรมไป มันจะกลับมาด่าพระมหากษัตริย์อีกไหม